อ่าสวัสดี สวัสดีนะคะแม่จ้าในตอนนี้ก็อยู่กับช่องพลายบัวทองนะคะ น้องก้าวมาทางนี้ เข้าไปไม่ได้ลูกห้ามเข้า ดูนะคะอ้าว อ้าวดู ทำทุกท่าทุกลีลาทุกบทบาทนะคะนี่อ่ะจะเอาแบบไหน จะเอาแบบไหนถุงเพชรอ้าวถุงเพชรจะเอาแบบไหนอ้าวถุงเพชรจะเอาแบบไหนอ้าวถุงเพชรน้อยจะเอาแบบไหน อ้าวมาทางนี้เดี๋ยวหมากัดลูกมาทางนี้ มาทางนี้มาทางนี้พาถุงเพชรน้อยมาทางนี้เร็ว พาน้องมาทางนี้ อ่ะ มาทางนี้เลยมาทางนี้มาทางนี้มามาทางนี้มา พาน้องมาทางนี้มา ถูเนื้อถูตัวนะคะนี่ มาเร็ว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 ถุงเพชรน้อยมานี่เร็ว อ่ะคลุกใหญ่เลยอ่ะอย่าหมูจีได้ง่ายอย่าหมูได้ง่ายพวยไหมไปก็ได้ช่วยไหมวุ่นได้ขี่ ดูนะคะดูทำนะดูนะทำทุก อาบน้ำเสร็จมาเล่นคลุกโคลนนะ ดูนะคะ <laughs> เล่นกับน้องก้าวนะคะ อ่ะน้องก้าวสวัสดีครับแม่แม่ด้วยสวัสดีครับ น้องก้าวสวัสดีครับก่อนสิลูกดูดูนะคะแม่ดูนะคะโอ้โชว์ใหญ่เลยนะคะดีดูนะคะเออโชว์ใหญ่เลยนะคะ อย่ามุดจะได้ง่ายอย่ามุดอันขาด อ่ะโชว์ใหญ่เลยอ่ะระวังแตนยิงแตนเตไม่เด้อ อ๋ออ๋อ อ๋อเล่นแตงเตด้วยงา ดูนะคะดูนะคะดูนะคะอ่ะดูนะคะดู อืม กำลังห้าวเลยนะคะนี่ห้าวใหญ่เลยห้าวใหญ่ ห้าวใหญ่เลยได้ลูกบอลแล้วได้ลูกบอลแล้ว เอาเตะ อ่ะนอนทับลูกบอลแล้วอ้าวนอนทับลูกบอลแล้วอ้าว อ้าว งานอย่าว่าดอยแต่งแก้วนอนทับลูกบอลแล้วนะคะตอนนี้เอากลิ้งไปกลิ้งมา กลิ้งใหญ่เลยกลิ้งใหญ่เลยอ่ะ เอาสนุกใหญ่เลยถุงเพชรอ่ะ อ่ะสนุกใหญ่เลยนี่นี่ งานอย่าหยิบกี ดูทางไหน ดูดูนะคะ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  ดูนะคะ งาละจูงาละจูงาละจูงา ตกใจถุงเพชรน้อยตกใจนะคะ วิ่งหนีเลยหมากัดกัน เอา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 ถุงเพชรน้อยเอาถุงเพชรน้อยอ่ะเอาถุงเพชรน้อย เอาถุงเพชรน้อยเอาเตะเอาถุงเพชรน้อยเอาเตะถุงเพชรน้อยเตะไปแล้วนะคะ
เดี๋ยวหนูอยากเดิน
อย่าว่าเราไอ้แกเองไง อ่ะ ถุงเพชรน้อยเตะไปแล้วอ้าว หนีบอลไปแล้วไปอยู่ใต้ท้องแม่แล้วนะคะตอนนี้ งานเราจูงานมันปลายไปตันในเรื่องงานมันปลายไปตันเรื่อง
หนูขึ้นข้างบน
อย่าใส่เลยอย่าใส่เลยอย่าใส่เลย จูนี่อะไรจูแล้วไงจูแล้วจูอะไรจูแล้ว ดูนะคะดูนะคะดูนะคะ
เฮ้ย
ถุงเพชรน้อยอ้าวถุงเพชรน้อยจัด จัดหนักเลยนะคะถุงเพชรน้อย เออเออเออ เอ้ยหมาก็พอหมาเอา หมาก็พอหมาคนก็พอคน ถุงเพชรน้อยกลัวไปอยู่ใต้ท้องแม่แล้วนะคะตอนนี้ ไปอยู่ใต้ท้องคุณแม่แล้วตอนนี้ มาเร็ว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 คลิกมาทางนี้ลูกคลิกมาทางนี้พระต้อยคลิกมาทางนี้เร็ว แน่ทะอยู่ทางแน่แน่กระจายทางแน่แน่จุดแน่อยู่จุดแน่เนี่ยเออกี่ มาทางนี้มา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  ทางนี้เร็ว มาทางนี้เลยมาทางนี้เลยถุงเพชรน้อยมาทางนี้เร็ว มาเร็ว มาเร็วมาเร็ว งาอย่าไปนู่นหมากัดไม่เอาเยอะเยอะอยู่แน่เยอะ
ขึ้นข้างบน
เฮ้ยมันจะกลับแล้วเพราะหมามันเดี๋ยวมันวิ่งมากัดหนู มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เดี๋ยวนะ
มาเร็ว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 วิ่งเจนมาเลยเออวิ่งเจนมาเลยเอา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 ไปเล่นลูกบอลแล้วอย่าว่าไอ้ไอ้เล่นลูกบอลอย่าทำกันเลยเล่นลูกบอลลูกทำกันเล่นลูกบอลนะคะนี่ เอาจะเล่นอะไรเล่นตอนไหนเอาเตะ ดูมันเขี้ยวมันเขี้ยวถุงเพชรน้อยบอกว่ามันเขี้ยว มันเขี้ยวนะคะนี่มันเขี้ยวมันเขี้ยวนะคะมันเขี้ยวดูห้าวใหญ่เลยนะคะห้าวใหญ่เลยนะคะเออดูนะคะดูนะคะซาใหญ่เลยนะคะย่าใหญ่เลยนะคะเอา เอาซาใหญ่เอ้ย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 ดูนะคะเอาเล่นใหญ่เลยอ่ะ หนูนั่งห่างเดี๋ยวจะทับเอาลูกนั่งห่างนั่งดูน้องอย่างนี้นั่งดูน้องนี้อ่ะ
ไม่ จ้ะ
อย่าอีกอบไอ้อย่าอีกอบไอ้แตงเตมองตะกี้ น้ำหนักเอาไปมันแคระได้กี่ไอ้กระตามองไปดอกเดี๋ยวตุบเลยได้ เนี่ยซาจี กลมกี่เฮ้ยอะซาฮิเดอร์กลมกี่เฮ้ย อย่าซาฮิเดอร์กลมกี่เฮ้ย อ่ะดูนะคะ ว่าจะเอาลูกบอลทำอะไรนะคะนี่ เอาลูกบอลทำอะไรถุงเพชรน้อย ถุงเพชรน้อยทำอะไร หืม มือน้อยๆทำอะไรเนี่ยมือน้อยๆทำอะไรนี่มือน้อยๆทำอะไรนี่หนูน้อยจับมือน้อยๆทำอะไรนี่จับมือน้อยๆทำอะไรนี่จับทำไมนี่เอ้า ทำอะไรนี่ทำอะไรนี่ ทำอะไรนี่ เดี๋ยวก็ไปอาคี เดี๋ยวน้องก้าวกอดกันกอด ระวังเตะทับเตะเองกี่เด้อ ดูดู ดู ดู ดู
เพชร
มือน้อยๆมือน้อยๆช่วยบรรจง
เดี๋ยวมันไปถุงเพชรถุงเพชร
ไปแล้วไปหาคุณแม่แล้วค่ะตอนนี้ไปหาคุณแม่แล้ว หาคุณแม่แล้ว อยู่ในงานอยู่แน่เยอะเยอะจีดุงเยอะ อันนี้นะหาคุณแม่แล้วหาคุณแม่แล้ว หาคุณแม่แล้วหาคุณแม่แล้ว
ถุงเพชรน้อยถุงเพชรน้อย
เราก็จะทำให้อะไร ถุงเพชรไม่สนใจถุงเพชรเล่นดิน ไม่สนใจอะไรเลยเล่นดินอย่างเดียว ครูครูแสงจุกอะ เฮ้ กินดินนะคะตอนนี้กินดินนะถุงเพชรน้อย อร่อยใหญ่เลยอร่อยใหญ่เลย อร่อยใหญ่เลยถุงเพชรน้อยอร่อยใหญ่เลย ถุงเพชรน้อย โอ้เอาคำใหญ่แท้เอาก้อนใหญ่แท้ เอาก้อนยังใหญ่เลยนะคะนี่
ถุงเพชรถุงเพชร
เอาก้อนยังใหญ่เลยถุงเพชรน้อยก้อนยังใหญ่เลยนะคะ นี่นะคะ
ถุงเพชรถุงเพชรน้อยถุงเพชรน้อย ถุงเพชรน้อย ถุงเพชรน้อยถุงเพชรน้อย
ดู ดูดู ดู
ถุงเพชรน้อย
กิน
เออ ไอ้ตัวนี้ถุงเพชรถุงเพชรถุงเพชรน้อย
ถุงเพชรน้อย
ถุงเพชรถุงเพชร อ่านี่นี่ เฮ้ย
ถุงเพชรน้อยเอ้ย กินดินนะคะ ถุงเพชรน้อยกินดินนะคะในตอนนี้ถุงเพชรน้อยกินดิน สนุกใหญ่เลยนะคะถุงเพชรน้อย
เพชรน้อยถุงเพชรน้อย
มันจะตก
ยังไม่ตก
โอ้ดูเอาก้อนใหญ่เลยนะคะเข้าปากดูนะคะเอาชิ้นใหญ่มากๆเลยนะคะ ดู ดูนะคะแม่เอาชิ้นใหญ่มากๆเลยโอ้ยเอาอะไรใหญ่แท้ ปากน้อยๆนะคะเอาเข้าไปดูนะคะ ก้อนใหญ่มากๆเลยนะ <laughs> กินขนมปังนะคะนี่ขนมปังของน้องถุงเพชรนะคะ ขนมปังรสรสธรรมชาตินะคะ จากแม่ธรณีนะคะขนมปังรสธรรมชาติจากคุณแม่ธรณีนะคะนี่ อ้าวกินไปดูนะคะ
แม่
อย่างอร่อยเลยถุงเพชรน้อย ถ้าแม่แม่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้กับช่องพลายบัวทองด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ถุงเพชร